สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำหมูนึ่งตะไคร้นะคะ ในส่วนของหมูจะมีซี่โครงกับ3ชั้นนะคะ เพื่อนๆ ล้างให้สะอาดและหั่นไว้นะคะ พระเอกก็คือตะไคร้นะคะ แล้วก็สามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปตำสามเกลอกันก่อนนะคะ ตำสามเกลอนะคะ ใส่สามเกลอลงไปตำให้ละเอียดเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปตำนะคะ ตำละเอียดประมาณนี้นะคะ มาใส่ในหมูเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำปลา ชูรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความแซ่บด้วยลูกโดดนะคะ เดี๋ยวนำไปนึ่งกันค่ะ ใส่หม้อนึ่งไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่าเขาจะสุกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวระหว่างนึ่งเราจะมาดูกันนิดนึงนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้หอมตะไคร้ หอมพริกลูกโดด เดี๋ยวให้หมูเขาสุกอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูนึ่งตะไคร้นะคะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ